เอาล่ะทุกคน วันนี้ทำนะ เราไม่ได้มาเล่นแบบคนธรรมดาทำนะนี่เรามาเล่นกับคนที่เรารู้จักกันทำนะเขามีนามว่า เออเดี๋ยวผมขอตอบเขาก่อนนะ เออ <laughs> โอ้มันไทยไอ้บ้าจะเอามือขับเหรอวะไอ้นี่ เอามือขับมาทำไม เอามือขับทำไมเราไม่อยากได้ มันนานแล้วมันก็ยากด้วยแล้วเออบ้าวะทุกคนบ้าบักนี่นี่แปลกๆมันทำไมมันต้องให้ทำแบบนี้ด้วย เราไม่มีของดี เออไม่เป็นไรเราใช้สูตรก็ได้เราพิมพ์แชทก็พอเดี๋ยวขอให้เกมนี้มันโหลดให้เสร็จกันนะครับนะเลือกประเทศมันไรทุกทีว่ะทับ I T E M I T M หนึ่งหกมาเลยอ่ะจะมาแค่ไหนก็มาเราฆ่าหมดอ่ะมีอะไรมีอะไรมีอะไรชิ้นขอปืนหน่อยอืมครับกิฟไอไอ T E M I T M หนึ่ง W เดี๋ยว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  A L E V E เดี๋ยว V E L V T C ศูนย์ V S มาเสียแล้วเสียแล้วมามามาเราเสียแล้วไอ้เบื้องเราเสียแล้วไอ้บาไอ้เบื้องเราเสียแล้วมามามา เรามาเล่นเอาหาเนี่ยเรามันหาวเราหาวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมโอ้เกือบจับได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสูตรมันดี เอ้ยนี่นี่นี่ มา ไอ้บอมเบอร์อยู่ไหนเราขอข้ามหน่อยดิ นี่นี่นี่ ตายได้ไงนี่นี่นี่ นี่มันต้องมีสักตัวนึงดิในห้องเนี้ยเออนี่ไงสองสามตัวเนี่ย โอ้ย ไอ้เบ้าไม่มีเราไม่มีเราได้ตายนะไอ้บ้า เรา reload มัน reload อัตโนมัติเลยเนี่ยอ่า ไปไปเราหยิบของหยิบของเราเราเราตุนเสบียงกัน เฮ้ยเอ้ยเอาเดี๋ยวเราฟาดมันก่อนไอ้บ้าเดี๋ยวมันจะฆ่าเราแล้วมันจะฆ่าเรา เดี๋ยวมันจะฆ่าเราแล้วเร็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 วเดี๋ยวมันฆ่าเราแล้ว เอ้ยมี runner เลยโอ้มันบอมเบอร์ เย่ๆเลยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอาหารเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แถวนี้มีอะไรวะ มันบอมเบอร์ ทุกคนมากันกี่ตัวนั่นน่ะโอ้ยเดี๋ยว runner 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 มา เดี๋ยวละ runner มา runner มาเดี๋ยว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  runner มา runner มา ไอ้บ้า runner ไอ้บ้า เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเออใจเย็นใจเย็น ใจเย็น โอ้เดี๋ยวเดี๋ยววันแรกมันก็เล่นเลย เราไม่ได้เฟียนนะเรียกว่าฆ่าซอมบี้ทั้งฝูงได้เลยนั่นน่ะ สองสามตัวยังไหวนั่นน่ะ เอ้ยช่วยด้ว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 ย ช่วยด้วยโอ้ตายละ โอ้ ดัง แล้วมันไม่ใช่ปืนเลยโอ้โหเรียบร้อย อ้าวเรียบร้อยโดนฆ่าเพื่อนกันเอง แกเลยใช่ไหม เออแต่งตัวก็ไม่ทัน ถือว่าใครมาเล่นด้วยระหว่าง เอ เอฟ เค จะลง shader หรือบล็อกเอ้ย จะลง shader ดีอยู่ shader เกมในคาราอยู่ดี เรียบร้อย เต็มด้วยอ่ะได้เลยสตรีมก็เรื่องใจ เอ้ามาเป็นเว็บแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว มันนี่อะไร รู้เลยรู้เลยแบบอะไรรู้เลย ทั่วนะนั้น โอเคเท่นก็ช่างมันนะ เราอันนี้คอร์สกว่านะเออ ทับ N T E N T N E N D E ทับกียิบทับกีบ เดี๋ยวมึงชื่อว่าอะไรวะชื่อที่อ่าช่างมันเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยฆ่ามันก่อนฆ่ามันก่อน เดี๋ยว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  ช่างมันเลย คนจะใกล้ โอ้ลืมไปลงไม่ได้ เดี๋ยวนะเดี๋ยว รีบฆ่าเลยแกใช้ปืนปืนมัสเก็ตไปก่อน เดี๋ยวเราแก้ให้อ่ะโอเค เออ A L E V E ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหอีกแล้ว L เออ V T สี่ศูนย์ใช่ไหม V T สี่ศูนย์ V S เดี๋ยวอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว ตัว A ใหญ่ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่วันนี้ ไม่ใช่วันนี้ อย่าทำลายข้าวของนะเพราะเพื่อนจะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ ไม่ไหวแล้วโอ้ไม่ไหวแล้วกระดานนี่เด็กโอ้ ไม่ไหวแล้วเออไม่ไหวแล้วไอ้เด็กตายพร้อมกันเลยวะ ตายพร้อมกัน โดนเราฆ่าเลย โดนเราฆ่าเลยเนี่ย มี runner ระหว่าง wave สองเลย เออเราเล่นอะไรงูๆเลยอ่าแล้วอ๋อ บ้าว่ะ อ๋อเออเอาใหม่ได้ เราขอทีนี้เราขอเอิม คลาส นี่ นี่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 คลาสนี่ง่ายกว่า คลาสเดียวเอาอยู่ แน่นอน ใครมีหอกนะ ได้ไปจุนอ่ะซอมบี้อ่ะซอมบี้ได้ไปจุนทุกคน เนี่ยใครมีหอกซอมบี้แล้วจุน ใครมี มา ดาบสำหรับโอ้เฮ้ยดูดีนั่นนะดาบนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เย้ย เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเพื่อนเดี๋ยวกัน เดี๋ยวตายจริงหรอก เดี๋ยวเออเออช่วยก่อนช่วยก่อน ไม่ โอ้โห แล้วก็โดนกินอยู่เนี่ยโอ้หูดำเลย เขียนไม่มาช่วยนะ นั่นไงเกมเป็นไอ้นี่มึง มึงนี่ไม่ยุ่งกับแกนานละ เป็นไอ้นี่แทนซะด้วย Sapper มาแทนมา โอ้เราเล่นตลกด้วยครับ เราเล่นตลกทุกวันเลยวะ มันเราไม่เอาจริงนะ เล่นโง่ๆเอา ไงก็ได้อะ ทับ อยากให้ sorry ทับ ทับ I T E M เดี๋ยวไม่ใช่ละ E M อ่ะ ทับ item M สิบหกอ่ะ M สิบหก ส่งอาวุธไม่ได้ว่ะ ส่งคาบายให้มันเองเลยกัน กิบคาบาย ส่งคาบายให้แทนเลย มันเกิดประเทศอะไร อ่ะ ทับ I T E M item C R R D I N E D D I N E เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา เอาโซ่นั่นน่ะเดี๋ยวใจเย็น อ่ะเออทับ ทับเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ต้องเอาออก ทับ G I V E ทับ G เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย เดี๋ยวเลยค่าสามทีละ ทับเก็บโอ้โหเอ้ย เดี๋ยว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 ฉันขอชื่อสั้นๆกันนิดหน่อยได้ไหม เอ้ย มันจะมากินเลยเอ้ยเอลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว E V E วี วีเอช่างมันเถอะ วีที เรียบร้อย ที สี่สิบ เดี๋ยวนะเราตอบมันภาษาไทยเลย มันไม่ต้องตอบมัน อ๋อ อืม อ๋อเอะเนาะ ซิม ดู อ๋อ อยากไม่ใช่ ครับ I T E เฮ้ยมึงไรซิปหวานไม่ชอบไม่ชอบ ไม่ชอบมึงไรซิปต้องใช้สองคนมึงไปในการเล่น เออ เออถึงว่าแหละไม่มีใคร <laughs> คนดังๆนะครับนะเนี่ยคนดัง ได้ยังเนี่ย เสร็จยัง เดี๋ยวเดี๋ยวมันน้องมันเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแกจะเอา minigun เหรอทับ ทับ ทับ minigun ทับ minigun ทับ minigun ทับมิเออใช่ อะไรวะเนี่ย เราคุยกับมันไม่รู้เรื่องเลยว่าทุกคน อ่ะ ครับ M N ก็มันจะหมดว่ะตายออกเกมว่ะ ยูเคน <coughs> โอเคโคตรตาย เร็ว ทับ I T E M E หกอ่ะ นี่แล้วก็ทับ I เคยสอนในคลิปละมันไม่ดู เนี่ยนี่กันน่ะ <coughs> โอ้ยบ้าว่ะพูดนาน ไม่ <coughs> ทับ ไม่ใช่ละ บอกตัวบอก โอ้ เออ อืม บอก ทับ เจ้าของเซิร์ฟเท่านั้น โอ้ยเดี๋ยวมันบุกได้ละเราใช้ <laughs> เราฆ่าทั้งหมดนี่เลย เราไม่ต้องสนใจแล้ว นี่นี่มาแค่ไหนมาเลยมาเลยนี่มาเลยมาเลยนี่นี่นี่มีปืนดิ นี่มาเลยมาเลยเนี่ยเฮ้ย ใจเย็นเหรอไม่ใจเย็นใช่ไหม จะได้จะได้ได้กินเอ้ยจะได้มานี่ก่อนมานี่ก่อนเพื่อนเดี๋ยวมือแกเออ มันไม่ได้มันไม่ค่อยเสียเท่าไหร่มันเป็นสภาพนี่แหละระเบิด ไม่นะถ้ามันถ้ามันเออจะไปได้ คนเล็กสัก เกิดทำไมโอเคไม่มีสำหรับเพียงเท่านี้นะฝากกดแชร์ชุดแชร์กด subscribe ด้วย ไร้สาระว่ะเขาคลิปนี้แบบโคตรไร้สาระเลยคลิปนี้